หมื่นปีนั้นไม่นานนักแต่ก็ไม่สั้นเช่นกันหนึ่งหมื่นปีเป็นเวลาเพียงพอที่จะกระจายข่าวไปยังเผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์ที่สำคัญและอัจฉริยะที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์เหล่านั้นจะมาร่วมสนุก ครั้งนี้เป็นเกมใหญ่ ไทลาพูดด้วยใบหน้าจริงจัง เด็กคนนี้มีความกล้าจริงๆที่จะท้าทายพระสามองค์ที่อยู่ในขั้นเริ่มต้นของเกรทเทียนซุนในคราวเดียวและคราวนี้ข่าวก็แพร่ออกไปเผ่าพันธุ์เหล่านั้นที่กำลังจะเข้าร่วมในการต่อสู้ จะส่งสิ่งมีชีวิตที่อยู่ยงคงกระพันออกไปในอาณาจักรเดียวกันและพวกมันก็อยู่ยงคงกระพันในอาณาจักรเดียวกันแล้วนับประสาอะไรกับสิ่งมีชีวิตที่ครอบครองอาณาจักรทั้งหกกวนแลนข่มงดคิ้วเช่นกัน และหลังจากคิดในขณะที่เขาพูดว่าบางทีเขาสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงๆฉันก็หวังอย่างนั้นไทลาถอนหายใจเล็กน้อย ความมหัศจรรย์เขาไม่คิดว่าจะมีปาฏิหาริย์จนถึงตอนนี้ผู้ที่เข้าร่วมในเวทีล้วนได้รับการฝึกฝนเป็นพิเศษจากตระกูลยูเพื่อต่อสู้กับสายฟ้าแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งมากแต่พวกเขาก็ไม่มีอะไรเทียบได้กับสาวกหลักที่แท้จริงของตระกูลยู ยังไงก็ตามจู่ๆกวนแลนก็จำอะไรบางอย่างได้และถามว่าถ้าบอกว่าขายกระดับการฝึกฝนของเขาภายในหมื่นปีฝ่ายตรงข้ามที่มอบหมายให้เขาจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเนื่องจากการพัฒนาของเขาหรือไม่นี่ไทย ลาคือผงะเล็กน้อยและพูดว่าสิ่งนี้ไม่เคยปรากฏในดาลี่เพราะหลังจากไปถึงระดับดังกล่าวแล้วมันยากมากที่จะปรับปรุงและต้องใช้เวลาสะสมนานในขั้นตอนการตีไปปรับปรุงการฝึกฝนของคุณเองอาณาจักร เมื่อได้ยินสิ่งนี้กวนแลนก็หยุดพูดบนสังเวียนเจียงเฉินไปรักษาอาการบาดเจ็บของเขาอย่างจริงจัง ในเวลาเดียวกันเขาก็กำลังคิดคิดว่าจะกำจัดสิ่งต่างๆออกจากเผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์ได้อย่างไร การต่อสู้ครั้งต่อไปจะรุนแรงมาก อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตในระยะเริ่มต้นของประมุขสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของเขา เขาวางแผนที่จะต่อสู้อีกรอบหลังจากรอบต่อไป ถ้าเขาสะสมด้วยวิธีนี้ เขาจะสะสมสมบัติมากกว่าเผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์หลายเท่า ตอนนี้สิ่งเดียวที่พึ่งพาได้คือการหวนคืนสู่ความเป็นหนึ่ง โลกมืด ฮาเดส ผู้เฒ่า หญิงเทียนเทียนนั่งอยู่ในห้องทำงานถือหนังสือโบราณไว้ในมือและอ่านอย่างระมัดระวัง เมื่อมีเสียงเคาะประตูเข้ามา หญิงเทียนพูดเบาๆประตูเปิดออกและมิ่งยูเอคองเดินเข้ามาคุกเข่าข้างหนึ่งและพูดด้วยความเคารพว่าผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้ได้พบกับผู้เฒ่า ลุกขึ้นและพูดมิ่งยูเอคองยืนขึ้นเกิดอะไรขึ้นหมิงเทียนถามมิ่งยูเอคองพูดตามความจริงมีข่าวจากยูแคลนว่าอัจฉริยะที่น่าทึ่งปรากฏตัวในเวทียูแคลนและเอาชนะนักสู้หลายคนที่ฝึกโดยยูแคลนการต่อสู้ของสิ่งแวดล้อมโอ้มิ่งเทียนเทียนพูดด้วยความ สงบการแสดงออกบนใบหน้าของเขาแม้ว่าการต่อสู้ข้ามพรมแดนทั้งสองจะน่าทึ่งมากแต่ก็ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของโลกมืดและเขาไม่ต้องการให้ความสนใจกับมันมากเกินไป ท่านผู้นำชื่อคนนี้คือเจียงซิจิอูและเขามาจากระนาบกลางนอกโลกมืดชาติก่อนของเจียงซิจิอูคนนี้คือเจียงเชน เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้มิ่งเทียนกอดไม่ได้ที่จะวางหนังสือลง ในมือของเขาและอุทานว่าเขาเองเหรอใช่เขาเองเจ้าเด็กนี่นี่ไม่ใช่การตามหาความตายใช่ไหมทำไมคุณถึงริเริ่มที่จะไปยังดินแดนของตระกูลยูมิงเทียนขมวดคิ้ว มิ่งยูเอคองขมวดคิ้วเล็กน้อยและหลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขายังคงพูดเรื่องนี้มิ่งเทียนเทียนเหลือบมองเขาและพูดว่าคุณบอกเขาเรื่องนี้แล้วเหรอ อัญญประกาศคู่ผู้เฒ่าฉันทำข้อตกลงกับเขาด้วยเพราะฉันเห็นว่าเด็กคนนี้เก่งจู่ๆรู้หรือไม่ว่าเขาไปที่ตระกูลยูองค์หญิงไม่รู้ แล้วนี่เจ้าพาจุจุและสาวกรุ่นแรกของเทียนซุนผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลไปเดินเล่นที่ตระกูลยูมิ่งเทียนเทียนสั่งใช่มิ่งยูเอคองออกไปทันทีเพื่อไปหาทางจุจุ ก่อนหน้านี้เรียกว่าทางจุจุแต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นมิ่งจุจุแล้วองค์หญิงหมิงเย่คงคุกเข่าข้างหนึ่งบนพื้นชูชูรีบไปช่วยเขาทันทีและพูดว่าลุงยูเอคองคุณไม่จำเป็นต้องสุภาพ มิ่งยูเอคองยืนขึ้นและพูดว่าเจ้านายของฉันให้ฉันพาคุณไปที่ตระกูลยูเพื่อเดินเล่น อัญญประกาศคู่รอยยิ้มหยุดลงในชั่วพริบตาเธอนั่งบนเก้าอี้โดยไม่คำนึงถึงอะไรด้วยสัมผัสที่ทำอะไรไม่ถูกบนใบหน้าของเธอและพูดว่าคุณจะไปที่ยูสุเร็วๆนี้หรือไม่มิ่งยูเอคองอธิบายทันเวลาคราวนี้ไปที่ ยูสุและไม่ใช่เพราะการแต่งงานแต่เพราะมีคนจากเครื่องบินกลางไปที่ยูแคลนเพื่อต่อสู้ในเวทียูแคลนมิ่งยูเอคองเล่าเรื่องของยูแคลนคนนี้คือเจียงซิจิอู ทันทีที่เธอได้ยินเจียงซิจิอูชูชูก็รู้ว่าเป็นใคร เขายืนขึ้นด้วยความตกตะลึงด้วยสีหน้าเป็นกังวลและพูดว่าเขากำลังทำอะไรในเวลานี้กำลังไปที่ตระกูลหยู เขากำลังหาเรื่องตายอยู่ไม่ใช่หรือเมื่อรู้ว่าเจียงเฉินกำลังจะไปที่ตระกูลละยูชูชูกังวลมาก ยิ่งไปกว่านั้นเจียงเฉินยังคงต่อสู้ในสังเวียนและโลกมืดที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีทำไมเขาถึงบุ่มบ่ามอย่างนี้ทำไมเขาไม่ฟังความจริงที่ว่าเขาถูกสั่งไม่ให้มาที่โลกมืด ทางจู่ๆเดินขึ้นและลงห้องอย่างใจจดใจจ่อ องค์หญิงข้าจะพาเจ้าไปที่ตระกูลหยูในครั้งนี้แต่สัญญามีสามบทประการแรกเจ้าจะต้องไม่ให้มนุษย์ต่างดาวรู้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ประการที่สองเจ้าจะไปที่ตระกูลหยูเพื่อเล่นเท่านั้น และคุณไม่สามารถติดต่อเขาได้ประการที่สามการไปที่ตระกูลยูครั้งนี้คุณต้องฟังฉัน มิ่งยูเอคองกลัวมากว่าการพาทางจู่ๆไปที่ยูแคลนครั้งนี้จะทำให้เกิดปัญหาตกลงฉันจะฟังคุณชูชูตกลงตอนนี้เธอสนใจแค่เจียงเฉินเท่านั้น แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้จักกันแต่อย่างน้อยพวกเขาก็สามารถไปที่ตระกูลหยูเพื่อพบเขาได้ยังไงก็ตามครั้งนี้เขาชนะได้เท่าไหร่ทางจู่ๆจำบางอย่างได้และถามอย่างสงสัย มิ่งยูเอคองคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และพูดว่าฉันไม่รู้รายละเอียดแต่ทรัพยากรที่เขาได้รับจากรางวัลรวมตอนนี้ควรเทียบได้กับพื้นหลังของเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมทั่วไปเจียงเชนหยิบดาบ Supreme Cloud Sword และดอกบัวเมคาสูงสุดเป็นเมืองหลวงของเขา Supreme Cloud Sword และ Supreme Cloud Lotus นั้นไม่ธรรมดาอยู่แล้วและตอนนี้พวกเขากำลังได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่องและทรัพยากรที่เขาสะสมมาก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเผ่าพันธุ์ดั้งเดิม แน่นอนว่านี่เป็นเพียงเผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์ทั่วไปเมื่อเทียบกับเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังในหมู่เผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์ชัยชนะของเขายังตามหลังอยู่มาก เวลามีจำกัดดังนั้นฉันจะไม่พูดอะไรมากออกเดินทางทันทีและพยายามไปที่ตระกูลยูก่อนการต่อสู้ครั้งต่อไปฉันยังต้องการดูว่าเด็กคนนี้มีความแข็งแกร่งขนาดไหนเขากล้าที่จะท้าทายสามอาณาจักร ด้วยฐานการบ่มเพาะของเขาที่ครอบครองอาณาจักรทั้งหกเจ้าสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ มิ่งยูเอคองก็ตั้งตารอเช่นกันเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มมิ่งนาน และหลังจากเลือกอัจฉริยะที่ทรงพลังในกลุ่มแล้วเขาก็ออกจากกลุ่มมิ่งพร้อมกับทางจู่ๆและรีบตรงไปยังพื้นที่ที่กลุ่มยูตั้งอยู่ หมื่นปีเหมือนจะนานแต่สั้นมากในชั่วพริบตา เก้าพันเก้าร้อย ปีผ่านไปเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วสำหรับการต่อสู้ในสังเวียนครั้งต่อไป ในช่วงเวลานี้เผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์จำนวนมากได้ข่าวและพวกเขาทั้งหมดมาที่ตระกูลยูเพื่อดูความสนุกพวกเขาทุกคนอยากเห็นคนนี้สามารถกระโดดสองอาณาจักรเพื่อสู้กันคนนี้สามารถท้าทายสามครั้งในคราวเดียว ซึ่งก็คือสูงกว่าเขาทั้งสองกำเนิดของสัตว์ในแดนใด ในช่วงเวลานี้เจียงเชนนั่งไขว่ห้างบนสังเวียนเขาหายจากอาการบาดเจ็บไปนานแล้ว อย่างไรก็ตามร่างกายของเขายังคงไม่เคลื่อนไหว เขากำลังปลูกฝังเขากำลังปลูกฝังความสามัคคีขององค์ประกอบสามประการของเขาเองคราวนี้ถึงเวลาแล้วที่การกลับมาของซานหยวนจะเขย่าโลกมืดเจียงเฉินลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันด้วยใบหน้าที่สงบและมั่นใจ ตระกูลยู ห้องโถงหลักสูงสุดยูไกคุกเข่าข้างหนึ่งบนพื้นยูไกในฐานะผู้รับผิดชอบเวทีตลาดมืดมีสถานะที่สูงมากในตระกูลยูแต่ในขณะนี้เธอกำลังคุกเข่า ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้มีหลายเผ่าพันธุ์เข้ามาในกลุ่มของเราแล้วคุณจะต้องรับผิดชอบสิ่งต่อไปยูฮงทูเป็นผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของยูแคลนและมีสถานะที่สูงมากในยูแคลนด้านบน ความแข็งแกร่งของเขายังแข็งแกร่งอย่างมากเมื่อมาถึงขั้นปลายของเซนเทียนซุนเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลยูและยังเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่ดีที่สุดในโลกมืดอีกด้วย ยูไกยื่นการ์ดเชิญและพูดว่านี่คือเผ่าพันธุ์ที่ตั้งใจจะเข้าร่วมในสังเวียนโปรดดูที่ผู้อาวุโสยูฮงทูดูแก่มากมีผมหงอกยาวและใบหน้าที่เหี่ยวย่นไม่กระสับกระส่ายเช่นถ้ากำลังจะก้าวเข้าสู่โลงศพ เขารับคำเชิญชำเลืองมองอย่างสบายสบายแล้วพูดว่ากลุ่มของเราจะไม่เข้าร่วมในการต่อสู้วงแหวนครั้งต่อไปและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกลุ่มโบราณอีกสามกลุ่มที่เหลือผู้อาวุโสใหญ่เผ่าของฉันแพ้ในครั้งนี้ ค่อนข้างไม่กี่คนคุณไม่ใช้โอกาสนี้เพื่อเอามันกลับมาเหรอ ยูไฉถามแต่ยูฮงทูพูดอย่างสบายสบายมันเป็นเพียงแหล่งเพาะปลูกไม่กี่แห่งไม่เป็นไรใช่ยูไฉไม่พูดอะไรมาก ไม่นานข่าวก็แพร่ออกไป คราวนี้จะมีสิ่งมีชีวิตสามตัวจากช่วงเริ่มต้นของ Great Heavenly World เพื่อท้าทายเจียงซิจิอูเผ่ายูได้ระบุตำแหน่งของพวกเขาแล้วในการต่อสู้วงแหวนครั้งต่อไปเผ่ายูจะไม่เข้าร่วมในการต่อสู้ แต่จะปล่อยให้โอกาสกับอีกสามเผ่าโบราณที่เหลือ กล่าวคือสิ่งมีชีวิตที่ท้าทายเจียงซิจิอูต่อไปจะเกิดมาจากสามเผ่าโบราณสามเผ่าโบราณของ เทพเจ้าเผ่าศพและหมิงแต่ละกลุ่มจะส่งผู้ที่แข็งแกร่งตั้งแต่ช่วงแรกของหลอดสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่เข้าร่วมการต่อสู้ท้าทายเจียงซิจิอูและแบ่งปันเงินรางวัลรวมของเจียงซิจิอู ข่าวแพร่สะพัดและเผ่าพันธุ์หลักทั้งหมดกำลังพูดถึงเรื่องนี้และมิ่งยูเอคองยังนำทางจู่ๆไปยังยอดเขาหลักของยูสุลิงชาน มิ่งยูเอคองคุกเข่าข้างหนึ่งบนพื้นบนยอดเขาหลักของยูแคลนลิงชานและพูดด้วยความเคารพมิ่งแคลนมิ่งยูเอคองได้พบกับ Great Elder ขณะที่เขาพูดเขาดึงมิ่งจู่ๆที่ยืนอยู่ข้างๆเขา ชูชูผงะไปครู่หนึ่งจากนั้นก้มศีรษะลงและคุกเข่าข้างหนึ่งยูฮงทูนั่งบนที่นั่งแรกและ พูดอย่างใจเย็นทำไมมิ่งเทียนไม่มาเคารพเมื่อได้ยินเช่นนี้ทางจู่ๆกอดไม่ได้ที่จะกำหมัดแน่นยูฮงทูชำเลืองมองมิ่งจู่ๆที่คุกเข่าข้างหนึ่งบนพื้นจากนั้นเดินลงมาจากหัวห้องโถงช่วยจู่ๆขึ้นมาบนพื้นมองเธอด้วยความพึงพอใจบนใบหน้าเก่าของเขาและพูดว่า ช่างมืดมนเสียนี่กระไรร่างกายสำหรับการแต่งงานเราจะทำการตัดสินใจหลังจากที่ลูกชายศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าของเราออกจากศุลกากรเมื่อได้ยินเช่นนี้ชูชูก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกไปกันเถอะ ไปดูที่อารีนากันในโลกมืดไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถต่อสู้ข้ามสองอาณาจักรมานานแล้วหยุงตูพูดแล้วเดินออกจากห้องโถงก่อน ภายใต้การนำของเขาทางจู่ๆมาถึงลิ่งชานซึ่งเป็นที่ตั้งของแหวนทันทีที่เธอปรากฏตัวในลิ่งชานเธอเห็นเจียงเชนในพื้นที่พับเจียงเชนนั่งไขว่ห้างด้วยท่าทางที่ผ่อนคลายมาก อย่างไรก็ตามเธออดไม่ได้ที่จะประหม่าแม้ว่าเธอจะประหม่าแต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรสักคำฉันได้พบกับผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แล้วหยุงตูปรากฏตัวขึ้นและผู้เชี่ยวชาญหลายคนพูดด้วยความเคารพ ไทลาแนะนำด้วยเสียงต่ำ เขาคือผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลหยูตั้งแต่ผู้เฒ่าแห่งตระกูลหยูล่าถอยไปเขาต้องรับผิดชอบเรื่องใหญ่และเรื่องเล็กทั้งหมดของตระกูลหยูอย่ามองที่เขาป่วยแข็งแกร่งมากกวนแลนมองดูยูฮงทู ที่มาจากระยะไกลแม้ว่าเขาจะอยู่ในอาณาจักรเดียวกับยูฮงทูแต่เขาก็อยู่ในอาณาจักรเดียวกับยูฮงทูแต่ยูฮงทูทำให้เขาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมากถ้าเขาต่อสู้กับชางยูฮงทู เขาจะพ่ายแพ้อย่างง่ายดายฉันไม่คาดคิดจริงๆว่าการต่อสู้บนสังเวียนนี้จะดึงดูดผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลยูได้ไทลาพูดเสียงต่ำกวนหลันไม่ได้พูดอะไรมาก ด้วยผู้เล่นที่แข็งแกร่งหลายคนเข้าสู่เวทีการต่อสู้ในเวทีกำลังจะเริ่มขึ้นหอประชุมของเวทีพื้นที่แกนกลางหยุงตูเป็นผู้นำในการดูที่มิงยูเอคองและถามด้วยรอยยิ้ม นี่คืออะไรฮัทส่งใครมาต่อสู้ในครั้งนี้มิ่งยูเอคองพูดตามจริง ศิษย์ที่ส่งมาจากกลุ่มของเราเรียกว่ามิ่งกวงและระดับการฝึกฝนของเขาอยู่ในระยะเริ่มต้นของประมุขสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่หมิงกวงอัจฉริยะคนนั้นคือผู้ที่ทำให้หูเทียนซุนบาดเจ็บสาหัสในช่วงแรกๆของต้า เทียนซุนหรือไม่ยูฮงทูกล่าวอย่างใจเย็นมิ่งยูเอคองพยักหน้า หลังจากนั้นยูฮงทูมองไปที่ชายวัยกลางคนข้างๆเขาชายวัยกลางคนสวมเสื้อคลุมสีดำและดูธรรมดามาก แต่ต้นกำเนิดของเขาน่ากลัวมากเขาเป็นหนึ่งในสี่เผ่ามืดโบราณ ปรมาจารย์ของตระกูลก๊อตกลุ่มเทพเจ้าอยู่ในอันดับที่สองในบรรดากลุ่มมืดโบราณทั้งสี่ความแข็งแกร่งของปรมาจารย์นี้อยู่ในขั้นกลางของเชงเทียนซุนแต่ในกลุ่มเทพเจ้าก็มีผู้เฒ่าผู้แก่เช่นกันเทียนซุน ถึงจุดสูงสุดในช่วงท้ายและอันดับความแข็งแกร่งของเขายังคงเหนือกว่ายูฮงทูผู้ควบคุมเทพเจ้าแห่งโปรตอสยืนขึ้นกำหมัดด้วยมือทั้งสองข้างและพูดว่า ฉันได้เห็นผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แล้วยูฮงทูถามด้วยรอยยิ้ม โดยไม่คาดคิดปรมาจารย์ของโปรโตสแพลนมาที่นี่ด้วยตัวเองดังนั้นฉันจึงถูกละเลยนิดหน่อยไม่เป็นไรผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่พูดติดตลก อัญญประกาศคู่คราวนี้โปรโตสจะส่งใครไปสู้หยุงตูถามเชิญสวนจียิ้มและพูดว่ากลุ่มของเราส่งเชิญจริงไปต่อสู้ในครั้งนี้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าและกล้ามเนื้อของคนที่แข็งแรงจำนวนมากรอบตัวสั่น ยูฮงทูไม่พูดอะไรมากมองไปที่หัวหน้ากลุ่มงานศพแล้วถามว่าคุณส่งใครไปที่กลุ่มงานศพ ชายที่ดูหยาบกระด้างยิ้มและพูดว่ากลุ่มของฉันมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมสนุกและไม่มีความตั้งใจจริงที่จะชนะสามเผ่าโบราณร่วมมือกันเพื่อกลั่นแกล้งสิ่งมีชีวิตที่ครองอาณาจักรทั้งหกถ้ามันแพร่กระจาย มันน่าขายหน้าแม้ว่าเราจะชนะดังนั้นเผ่าของเราเช่นเทพเจ้าจึงส่งเท่านั้นศิษย์ของอาณาจักรสวรรค์เล็กๆเพื่อต่อสู้ การรวมตัวกันของสี่เผ่าโบราณได้กลายเป็นจุดสนใจของสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน สิ่งมีชีวิตทั้งหมดอยากรู้อยากเห็นครั้งนี้สามกลุ่มโบราณที่ยิ่งใหญ่จะส่งสาวกที่มีความสามารถเหล่านั้นเข้าร่วมการต่อสู้ ครั้งนี้ยกเว้นกลุ่มหมิงที่ส่งหลอดสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ในช่วงแรกโปรโตสและซานสุส่งสาวกทั้งหมดของอาณาจักรประมุขสวรรค์น้อย แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเซี่ยวเชียนซุนจริงแต่พวกเขาก็เป็นอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงในโลกมืดทางจุดจูบนั่งถัดจากมิ่งยูเอคองเธอคอยขยิบตาให้มิ่งยูเอคอง แต่มิ่งยูเอคองแซงทำเป็นไม่เห็นโทรออก ในขณะนี้แสงระเรื่อสามสายตกลงมาบนวงแหวนด้วยการปรากฏตัวของสาวกที่ส่งมาโดยสามตระกูลโบราณพื้นที่ทั้งหมดก็เดือดพล่าน หลังจากที่สาวกของสามเผ่าโบราณปรากฏตัวบนสังเวียนทั้งสามเผ่าโบราณก็นำรายการที่เทียบได้กับเงินรางวัลรวมของเจียงเชนออกมาตระกูลหมิงตระกูลหมิงกวงเผ่าเทพเผ่าเทพตระกูลเผาฝังดิน ชายสามคนปรากฏตัวขึ้นและทุกคนก็กำหมัดแน่นเมื่อเห็นคู่ต่อสู้ของเขาปรากฏขึ้นเจียงเฉินค่อยๆยืนขึ้นจากพื้นสายตาของเขากวาดตามองค์ชายทั้งสามคนทีละคน หนึ่งขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สองขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิน้อย มุมปากของเขายกขึ้นรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นและเขาพูดว่าคุณไม่ได้บอกว่าเราจะส่งชายที่แข็งแกร่งสามคนจากช่วงแรกของเกรดเอมปีเรียนทำไมยังมีเอมปีเรียนตัวเล็กๆสองตัวอยู่ล่ะ แล้วจุดสูงสุดตอนปลายล่ะนี่ดูถูกฉันชัดๆเหรอ